ปลูกมะเขือเทศค่ะปลูกมะเขือเทศวันนี้ไปรับต้นกล้ามาหัวเที่ยงๆก็ลงมือปลูกเลยค่ะ ลุยค่ะลงมือลุยร้อนๆ ปลูกเสร็จเรียบร้อยค่ะมะเขือเทศ6แถวค่ะทุกคนวันนี้ ปลูกมะเขือเทศ6แถว ค่ำเลยค่ะ เฮ้ย ตาลุงก็รดน้ำค่ะ รดน้ำ ช่วงแรกที่ปลูกจะให้น้ำทางใบก่อนค่ะเนี่ยรดน้ำทางใบก่อนพอได้สักอาทิตย์ก็ให้น้ำทางดินค่ะทางดินจะมีสายอยู่นี่ค่ะจะมีสายน้ำหยดนี่ค่ะ จะมีสายน้ำหยดอยู่ นี่ ช่วงอาทิตย์แรกก็จะให้น้ำทางใบก่อนค่ะรดเป็นฝักบัวค่ะเดินไปเดินมา เฮ้ยเมื่อยขา เมื่อยขาเมื่อยหลังด้วยทั้งนั่งทั้งก้มโค้งปลูก เฮ้ปลูกคนเดียวค่ะ6แถวไปมาไปมาตาลุงก็วางต้นไว้ให้เฉยๆค่ะ แม่บ้านก็ปลูกเองปลูกเอง <laughs> 6แถวเสร็จเรียบร้อยวันนี้เฮ้ ไฟสีม่วงๆเห็นไหมคะทุกคนไฟล่อผีเสื้อค่ะเป็นสีม่วงๆอ่ะพอค่ำมาไฟสีม่วงมันก็จะติดค่ะ ไฟล่อผีเสื้อค่ะเป็นสีม่วง ค่ำเลยลุงค่ำเลย วันนี้ลุงก็ค่ำเลย